สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
พวกเราในรายวิชาแนะแนววันนี้ My Dream Vlog ของพวกเรานะคะ อาชีพในอนาคตที่พวกเราอยากเป็นก็คือ และสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ ก็จะมีเด็กหญิงกชพรบำรุงยศม2/10เลขที่ 18 ค่ะ และเด็กหญิงพรณชานุเจริญม2/10เลขที่ 34 ค่ะ และเด็กหญิงพิชยาภักยาศรีม2/10เลขที่ 30 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เด็กชายพิศรัตน์คงแตงม2/10เลขที่ 9 ค่ะ และถ้าทุกคนนะคะ อยากติดตามชมอีแตนไทยแลนด์อีแตนไทยแลนด์พวกเรานะคะ จะเอาคลิปที่พวกเราเคยถ่ายนะคะ เมื่อม.1 และม.2 มาให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อเป็นการเปรียบเทียบในการพัฒนาของพวกเรา ถ้าอยากดูแล้วก็ไปรับชมกันเลยจ้า
มึงแม่กูโทรตาม มึงพรุ่งเนี้ยไอ้ต้นมันจะมาหากูด้วย
กูต้องดีใจกับมึงไหม
เอ้า ก็แฟนกูจะมาหาปะก็ต้องดีใจกับเพื่อนดิ
โอ้ยค่ะ แต่กูได้ข่าวว่าไอ้ต้นมันเป็นคนไม่ดีนะ
เออจริง โอ้ยพวกมึงอะมั่วแล้วค่ะ แม่งไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
ก็คิดทีแล้วกันจะทำอะไรอ่ะ เออจะทำอะไรก็ระวังตัวหน่อยอย่าปล่อยให้มันลวนลามกับ
โอ้ยพวกมึงอะเพ้อเจ้อแล้วค่ะ
แบบเนี้ยมีเหรอจะเป็นเพื่อนกัน
โอ้ยพวกมึงอะก็ชอบทำให้กูมีปัญหากับไอ้ต้นอยู่นั่นแหละ
มานั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ยทำไมไม่เข้าห้อง
เพื่อน
เออมึงเดี๋ยวกูลงไปซื้อขนมแป๊บนึงนะ มึงแต่กูลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ กลับไปเอาปะล่ะ ตรงไหนวะ
ที่เราไม่
เฮ้ยบ้าไก่ทำอะไรกันอ่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกุชพรรายงานค่ะ รอดจากการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนมาช่วยไว้ได้ทันค่ะ ปฏิเสธค่ะ และ ขอความช่วยเหลือค่ะ สั่นระยะอย่างนี้ SOS ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปน้องคนต่อไปนะคะ น้องหงค่ะ เชิญยกป้ายได้เลย
ไม่ดีในแคมเปญและแคมเปญ
เชิญน้องหงค่ะ
ยามารีต้องได้ที่หนึ่ง
ทีมเอียโทนแนเนี่ยนะคะถ้าเรื่องผ้าเนี่ยบอกเลยว่าชิลเพราะว่ากระเทยเขาสอนเล่นผ้าตั้งแต่เด็ก
ความจริตสการให้มันเลิศเหมือน mentor นะคะ
หรือตีมาหรือเปล่าคะอะไรเอ่ย
น้องหงจ้า เลิศทีมยามารีนะจ๊ะ
ทีมเอียโทนแนเนี่ยนะคะ เรื่อง
เสียงอะไรปะ
Dramatic, that's the way I got I want you